วทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการ
ออกไปเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเด้อผิดหรือถูกก็ อย่าว่ากันเนาะค่ะแต้วก็บ่ฮู้เนาะค่ะต่างคนต่างบ่รู้เนาะค่ะว่าเลขสิออกตัวใดเนาะค่ะ สรุปตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้น้องแต้วแล้วก็น้องใบบุญเนาะค่ะได้เดินทางมาเนาะค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ เป็นครั้งแรกที่เดินทางมาเนาะค่ะ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่เนาะค่ะท่าอีกแล้วเด้อบาด
อ้าว
<laughs> เพราะว่าก็สิไปเป็นคือเรียกโบราณนี่ล่ะเอ้า ถ้าสิ่งสถิตอยู่นี่มีจริง เนาะค่ะ ก็ขอให้ตัวเลขที่โอ้คนที่ลูกน้องแต้วปล่อยไปมื้อนี้เนาะค่ะ ขอให้แตกสามตัวตรง สองตัวตรง ถ้าแตกสามตัวตรงปุ๊บ น้องแต้วสีน้ำ กองยาวมาถวาย ให้ดังกว่านี้ให้ม่วนกว่านี้ แล้วก็ สีน้ำหมอลำมาให้เบิ่ง เนาะค่ะ แล้วก็แม่ตะเคียนอยู่นี่แต้วก็สิซื้อชุด
ม้วนของใครน่ะมันหลุด
งามๆเนาะค่ะ มาถวาย ก็ให้แม่ตะเคียนหรือว่าจอมปลวกหรือสิ่งสถิตอยู่นี่เนาะค่ะ ให้เป็นพยานว่า ผู้หญิงคนนี้เนาะค่ะเว้าจริงทำจริง เนาะค่ะ ก็ขอให้แตก สามตัวตรงสองตัวตรง ถ้าอยากได้ สิ่งที่น้องแต้วเว้าไปว่าหันบ่ว่าจะเป็นของเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆ แต้วสิเฮ็ดให้แบบ ดีที่สุดเนาะค่ะ ก็ขอให้แม่ตะเคียนเนาะค่ะก็บ้านเนี่ยพูดเพิ่นเนาะค่ะเพราะตอนมาครั้งแรกเนาะค่ะ ก็ขอให้แม่ตะเคียนแล้วก็จอมปลวกเงินล้านเนาะค่ะ ให้เป็นสักขีพยานเนาะค่ะ ว่า ถ้าแตกสามตัวตรงสองตัวตรงเนาะค่ะ แต้ว ตัวแต้วเองแล้วก็พร้อมสายบุญเนาะค่ะ FC ที่รับชมน้องแต้วอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ สินำ กองยาวมาถวาย แล้วก็เอาหมอลำมาเล่นให้ แล้วก็ สิซื้อชุดเนาะค่ะของแม่ตะเคียนมาถวายเนาะค่ะ ต่อไปก็ตัวเลขก้อนน้องแต้วสิโซ่นี่ก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะผิดถูกก็อย่าว่ากัน เพราะว่าแต้วก็บ่ฮู้กันว่าเลขสิออกตัวใดแต่ถามว่า แต้วฝันดีบ่ก็ฝันดีค่ะฝันดีอยู่
ฝันว่าไงครับ
ก็ฝันว่ามีผู้บ่าวมามัก
ความฝัน
<laughs>
เอา คนก็สร้างว่ะ
ยังมาอยู่นี่ล่ะ
ผู้เบาทางใดอีก
ไม่ บ่แม่นสร้างศึกสุรินทร์พุ่นละบ่นี่
มันเป็นสาวสุรินทร์บ่ติ
ว่าแม่นฝันเห็นงัวได้ขี่แก่นบ่
โอ้ยนี่เรามาพอกันโดนๆกับมวลเนาะค่ะ FC
5 บาท 10 บาทก็เอาแล้วบาทที่เออ
5บาท 10บาทก็เอา
ฝันดีเนาะน้องแต้วเนาะงวดนี้
ค่ะ
เว้าม่วนๆกันเด้อพี่น้อง
ก็ถือว่าฝันดีเนาะค่ะ
ครับ
ฝันว่า
รับชมตัวเลข
ฝันว่ามีคนมามักแล้วก็คันแต้วฝันแบบนี้แต้วมั่นใจว่าตัวเลขนี่เข้าเนาะค่ะ
ครับ
แต่บ่ฮู้ว่าสิเข้าตัวใดเพิ่นแม่นเจ้าของซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นแม่นเจ้าของสิถูกรางวัลที่หนึ่งก็บ่ฮู้เนาะค่ะ
ครับ
จ้าแต่ก็อยากให้ เป็นรางวัลที่แต้ววงกลมนี่ล่ะค่ะให้กับ FC มื้อนี้ล่ะค่ะก็ขอให้แตก3ตัวตรง2ตัวตรงเนาะค่ะ แล้วก็บางคนก็อย่าว่า หลายโตเนาะค่ะ คือตัวเลขที่แต้วสิปล่อยอยู่ตอนนี้คือมันเป็นเลขวนกันอยู่เนาะค่ะมันบ่ได้หลายโตเนาะค่ะ แค่น้องแต้วตัดออกให้เนาะค่ะ ก็คือ งวดว่าหันเนาะค่ะ เป็นเลขถูกปูแตกเนาะค่ะ ก็คือ ผ่อนเสียงเดียวบัด
โอ้
แต้วก็สิผ่อนเสียงลงไว้นอนห้องยัน FC บ่ได้ยิน
เมื่อกี้ ห้องใส่ดิ
คุณลำถวายอยู่ทางคุณ
ค่ะหันห้องใส่
เอาเร็วๆห้องมันจะ
ค่ะ
เอาบาดนี้เอาเงียบแล้วเข้าเฝ้า
เสียงไปอีก
เดี๋ยว FC ก็สิว่าแต้วคือบ่ตัดให้เนาะค่ะ คืองวดมหันเนาะค่ะธูปปู่แตกเนาะค่ะ คือ7792เนาะค่ะแต้วก็บ่ได้ตัดให้พอมางวดนี้เนาะค่ะแต้วก็เลยตัดออกให้ FC เนาะค่ะ แคปได้แคปเนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิอธิบายอีกรอบนึงเนาะค่ะอย่าว่าหลายโตเด้อเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเนาะค่ะ
เอาแล้วครับโชว์แล้วครับ
เดี๋ยวอธิบายอีกรอบหนึ่ง
ปึ๊บ
เดี๋ยวจะอธิบายอีกรอบนึงเนาะค่ะ
นะครับ
จังได้สิเห็นเลขน้ำเพิ่น
นิ่งไว้เลยครับนิ่งไว้เลย
ได้แล้วได้แล้วเห็นแล้วชัดแล้วจะวะเชงแล้ว
นิ่งนะครับนิ่งนะทุกคน
ที่ไปที่มาหน่อยน้องแต้ว
เดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นอธิบายให้ฟัง
แฟนอยู่ไสน้องเสียเพิ่นมา
ไม่ได้รถครับ
บอกไปเอิ้นเพิ่นให้หนูได้พอหนูสิให้เพิ่นมาถ่ายรูป
เลขสามตัวเลขสองตัวเลขน้องแต้วนะคะเลขน้องแต้ว
จ้าแป๊บนึงค่ะพ่อ
อ่ะ
จ้ะ
หมุนซ้ายหมุนขวาด้วยครับที่ไปที่มา
มีตัวไหนบ้างนะครับ 629
ค่ะ
129
กล้องไหลพี่น้องให้เพิ่น
236
ไทยทั้งคุณน้ำเนาะ
ค่ะ
625มี 78 58
ทางเฮาก็เดี๋ยว คอย รอฟังคำอธิบาย
93แล้วก็
เทื่อนึงให้สังเกตเด้อพี่น้องตัวที่วงกลมสีแดงๆเด้อพี่น้องคือตัวเพิ่นวงกลมมาแล้วเรียบร้อยเนาะก็ต้องรอวงกลม
350 62 63 เดี๋ยวน้องแต้วอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าตัวเลขที่ไปที่มานะครับ
ตามที่แอดเบิ่งอยู่นี่ก็ได้หลายตัวนะครับ แต่ว่าตัวเลขเป็นขยายออก
ค่ะ แค่ว่าเฮาตัดออกให้เนาะค่ะเดี๋ยวเพิ่นสิว่าหลายตัวเนาะค่ะ
ซื่อๆ
ครับ
น้องแต้วอธิบายหน่อย
พ่อ เลขออกปุ๊บเนาะค่ะปู่พญานาคเนาะค่ะเพิ่นมาเข้าฝันเพิ่นมาบอกว่า <coughs> เลขมันบ่ได้ไปไสมันยังอยู่คือเก่า อยู่คือเก่านี่คือความเก่านี่ความหมายมาแต่ไสคืองวดว่างหันเนาะค่ะแต่ปล่อยโค้งสุดท้ายไปเนาะค่ะก็คือ629เนาะค่ะ แม่นค่ะ629นั่นล่ะ บัดที่นี่ก็ถือว่าหลุดนั่นล่ะค่ะบัดที่นี่พอดีแต้วไปจุดธูปธูปมันแตกเนาะค่ะ เป็นเลขธูปแตกเนาะค่ะธูปแตกก็คือ7792เนาะค่ะ792บัดที่นี่ แต้วก็เลยได้ปล่อยเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะค่ะทางช่อง ที่คนสุรินทร์ทีวีแล้วก็เบาที่เนาะค่ะเพิ่นไป สัมภาษณ์เนาะค่ะถึงบ้านเนาะค่ะแต้วก็เลยปล่อยไปคือ629แล้วก็78เนาะค่ะแล้วก็จะมีเลขน้องใบบุญกำข้าวสารได้ก็คือ129น้องเฮ็ดล้นก็คือ58เม็ดเนาะค่ะอันนี้คือน้องเฮ็ดล้นเนาะค่ะ บัดที่นี่ธูปเนาะค่ะ จุดได้วันพระเนาะค่ะ จุดได้ก็คือ236เนาะค่ะ จุดได้แต่ก็เลยตัดออกให้เนาะค่ะ ก็คือ62 63เนาะค่ะ บางคนก็สิคิดว่าเป็นเลขตัวเก่าบ่แน่ค่ะ มันก็บ่แน่นอนเนาะค่ะ แต่ก็เลยตัดออกให้ค่ะ ส่วนเลขข้างล่างนี่เนาะค่ะ เป็นเลขที่แต้วมักเนาะค่ะแต้วมัก
ส่วนตัว
เป็นเลขที่แต้วมักส่วนตัวของเจ้าของเนาะค่ะ สำหรับท่านที่งบน้อยเนี่ยแหละก็ซื้อตามที่แต้ววงกลมให้นี่แหละค่ะ
โอเค
ค่ะ คนงบน้อย
ไอ้305เนี่ยคุ้นๆสามตัวที่ไหนเนาะ
350
มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนี่แหละเจ้าแม่จะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
350ที่เราไปอยู่เจ้าแม่ต้นตะขบ
ค่ะ
เจ้าแม่
เจ้าแม่ตาขบนะคะๆค่ะ
เจ้าแม่ตะขบออกตรง มันจะกลับมาอีกบ่
เอาเจ้าแม่โดนๆเจ้าแม่สิออกมาเทียนึงเด้
ล้านก็ดังอันเด้
แม่นประเทศมานี่เจ้าแม่ก็สิดังอีกเด้อป่าน
เอาถ้าว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีจริงขอให้น้องแต้วจับปิงปองออกมาตรงกับตัวเลขอยู่ในกระดาษ
ค่ะแม่นค่ะ
ครับ
จะจับปิงปอง
เดี๋ยวเขาจะปิงปองนะคะ
จับเลยจับ
เพราะว่า
มันจะมาเพิ่มตัวเลข
เพราะเพิ่มครับน้องแต้ว
มันเสียงว่ามันสิตรงกันบ่
คือว่า
ถ้าว่าตรงมาเอา
แม่นค่ะบ่ตรงกับบ่เอาค่ะสาธุเด้อ
จะตรงตัวไหน
คือจังที่
ถ้าตรงตัวไหนเราไปเน้นตัวนั้นเลยนะครับ
ก็ขอให้ตัวเลขเนาะค่ะตรงกันเนาะค่ะกับที่ว่าแต้วปล่อยไปเมื่อนี้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิว่าไล่ตัวอีกเนาะค่ะ ถ้าไม่ตรงก็ไม่ต้อง
น้องแต้ว
ค่ะ
โคเล่นะ
เดี๋ยวโคเลก่อนนะคะ
อะไรคือโคเล
โคล่าโคล่า
อ้าว
โคเลก่อนนะคะเอาเด้อจับใส่อยู่ใส่โรเดอร์คาสิไฮคาสิโปดไทยอีหลี เนาะค่ะตัวแรก
ตรงตรงตรง
ใส่ละใส่ละ
เลขอะไร
3 7
เลข7
7นะครับ
เลข7
มีไหม
ตัวหนังสือคืองามแท้
มีไหม
7มี78
ต้องตรงหน่อยๆนะ
ครับมี7 นะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ถ้าจำมาได้78เฮ่เลยได้นี่
เอามา
7นะครับลูกแรกลูกแรกคือ7
ถีบลงเลยเนาะ
ทิ้งเลย
ทิ้งลงเลย
โยนลง
โยนลงไป
เอาเหล้าได้
จับลูกใหม่ ลูกที่สอง
ที่ สองแล้วค่ะได้ละ
8
เอา
7 5
5
โอ้ยเลขรถผมเลยตัวนี้
7 5นะครับ
7 5
75
นี่เดี๋ยว50
75อ้าว
ค่ะตัวที่สามนะคะโคเลก่อนนะคะ
คนก็ดังดังไม่ก็แล้วนะ
ที่ดังกระดังคือเก่านั่นแหละเนาะ
ดังดังแบบ
เอาไม่ยังน่ะ
อย่างเลข6กับเลขเก้า
จากเด้อหกคือเก่าโลกตีลังกา
6อ่ะ6อ่ะ
ตัวนี้เลข6นะครับเลข6
7
7 5 6
7 5 6
7 5 6
ตรงเฮี้ยงตัวนี้
นี่625
พี่น้อง
มาตั้งกล้องหน่อยๆนะครับ
โอเคนะครับ
มีไก่เคียงอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวจะจับสองตัวเนาะค่ะ เดี๋ยวขอสองตัวอีกรอบนึงนะคะถ้าไม่ตรงก็คือไม่จะไม่ลงให้เนาะค่ะ
สองตัวบัน
เปิดว่าบ่ต้องให้คนหลายดอกให้คนนั่นหรอก
หลายโต้เลย
สองตัว
หนึ่งเนาะค่ะ
หนึ่งเลขหนึ่งหมด
บ่มีเนาะค่ะ
เลขหนึ่งเลขหนึ่ง
ไม่มีเลย
กล้องเยอะกล้องเยอะกล้องใส่ซาซา
129
อย่าบอกว่า14เด้อ
หนึ่ง
เอาให้ FC มาทายเอาเนาะถ้าตรงกับผู้ใดนะ
มันจะเป็นหนึ่งอะไร
ออกมา14กับว่าแห้งแล้วปึ๊บ
นั่นอีหลี
เอา10ค่ะ
10
อ้าว
แสดงว่าชุดที่จับปิงปองนี่จะไม่เขียนเนาะ
เอา
จะไม่เขียนค่ะ จะไม่เอาเพราะว่าไม่ตรงเนาะค่ะ
ครับ
จะว่าเอาแล้วค่ะ
แต่ก็อย่าประมาท
แต่อย่าประมาทเนาะถ้าผู้ใดอยากเอาก็เอา
จดสิหลายตัวอีกนะ
อย่า
แม่นค่ะจะสิว่าหลายตัวเนาะค่ะแม่นสำนีกับพอแห้งแล้วก็สิว่าโอ้แต่สำนีก็ ล้นเหลือแล้วเพิ่นก็สิว่าอีกละ
แม่น
ไม่มีเงินลงทุน
อ่ะโชว์ต้นนี่นะน้องแต้ว
โชว์อีกรอบ
โชว์อีกรอบ
สำหรับคนที่งบน้อยเนาะค่ะแต่ก็วงกลมให้แล้วเนาะ
คุณงบน้อยก็ในวงกลมเด้อพี่น้องสีแดง
เขาก็จังไปตัดเลนเอาเนาะค่ะ จ้ะ
นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับจะได้เมื่อ
นี่ก็คือเป็นตัวเลขของน้องแต้วนะคะ เลขน้องแต้วนะคะเนาะ
ไอ้สีเนี่ย
ชอบกระจัดนะคะชอบกระจัดตรงใจกระจัดนะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะที่ถูกอย่าว่ากันนะคะเนาะ
แต้ว
นี่ก็เป็นแนวทางของน้องแต้วนะคะงวดวันที่1กุมภานะคะ1กุมภานะคะเนาะอ่ะ
เอาบ่แม่น
คลิปนี้ก็ขอจบกันเลยนะคะเนาะขอบคุณที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะเนาะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้ตามตัวเลขกันนะครับกับน้องแต้ว